ลาบที่เราไปเจียวมาเนาะ หอม ไปจามมาแล้วรอบ สวัสดีครับวันนี้ลุงสนิทชัยภูมินะครับมี เอฟ ซี จากดอยหลวงมานะครับ อยากให้ทำเมนูลาบปลานิลสุกนะครับเอามาดูขั้นตอนการทำเลยครับครับผมส่วนนี้จะเป็นวัตถุดิบนะครับ วันนี้เอาใจปลานิลเนาะ ตัวนี้เก้าขีดนะครับ ตัวใหญ่เลยอันนี้ข่านะครับ ตะไคร้เนาะใบมะกรูดเอาไว้ต้มปลาเนี่ยนะครับ ส่วนนี้จะเป็นเครื่องปรุงนะครับ มี ผงชูรสนะครับเนาะนี่เกลือนะครับเอาไว้ใส่ต้มนี่หรือว่าปรุงรส ผงปรุงรสนะครับอันนี้กระเทียมเจียวเราใส่น้อยหนึ่งเนาะ พริกลาบนะครับ ใจถุงหนึ่งก่อนก็ได้นะครับเนาะถ้าเผ็ดเราก็เติมเอานะครับครับผมส่วนนี้จะเป็นผักกับนะครับเนาะเอาไว้กับ นี่มีถั่วฝักยาวนะครับพริกเนาะ อันนี้หอมแดงนะครับเอาหั่นเนาะ นี่เป็นผักกับนี่แตง อันนี้ผักซอยใส่ตัวนะครับนี่ หอมดวนผักไผ่เนาะ นี่ผักกาดขาวครับ ต้นหอมผักชีนะครับ ถ้าใครไม่ชอบก็ไปใส่ก็ได้นะครับ ผักชีไปเรื่อยเนาะ มาดูขั้นตอนต่อไปนะครับ เติมน้ำเลยเอาต้ม ต้มปลาก่อนเนาะ สูตรลุงสนิทชัยภูมินะครับ แปลกพิสดาร แต่ก็กินได้ <laughs> หั่นข่ากัน นี่นะครับ นี่นะครับ ใส่ข่าเลย ดับกลิ่นมันเนาะ ตะไคร้ หั่นเลยครับ ใส่หัวเดียวก็ได้นะ นี่ ใบมะกรูด ดับกลิ่นนะครับ ทำก็ได้นะครับเมนูง่ายๆลาบปลาสุกเลยนี่ ใส่เกลือนะครับ ตอนเราต้มนี่เนาะ พอแล้ว เดี๋ยวรอน้ำเดือดเราใส่ปลาเลยนะครับ เรา น้ำเดือดแล้วใส่ปลาเลย นี่ ต้มไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวรอมัน สุกข้างเราก็ปิ้นนะครับ นี่นะครับ ผมดวนผักไผ่เนาะเราหั่น ช่วง รอปลาสุกนะครับ หั่นรอเลย น้ำเดือดแห้งขนาด เอฟ ซี ดอยหลวงทำตามได้นะครับ รับรองอร่อยแน่นอน อันนี้หั่นหยาบนะนี่ ต้นหอมผักชี <laughs> เอฟ ซี ชอบ <laughs> ใส่เยอะๆ
หมดแล้วนะครับนี่ ต้นหอมผักชีเนาะผักชีไปเลยนะครับ ปลานี่สุกเร็วนะครับเดี๋ยวเราปิ้งกลับได้เลยกลับด้านได้เลยปลา หอมแดงนะ หั่นไปเลย ใส่ตึง สดตึงคั่วนะครับ นี่ทำไว้นะครับเพราะมันเป็นปลาสุกเนาะเมนูลาบปลาสุกนี่มันจะไวกว่าปลาดิบนะครับ
นะครับเอาก็หั่น ผักชีใบเลื่อยนะครับ ตะไคร้นะครับหั่นเลย ใส่หัวหนึ่งก็พอแล้วครับ
ลาบปลาสมุนไพรกัน สมุนไพรนะครับ นะครับดูขั้นตอนการเอาแกะปลาเลยนะเอาปลาออกเอาแต่เนื้อนะครับ
นี่ครับผมปีนได้แล้วนะครับสุกละ ฝั่งหนึ่ง โอ้โห นี่ ทำในครอบครัวนี่อิ่มเลยนะครับนี่ตัวใหญ่ขนาด เดี๋ยวรออีกฝั่งสุกแล้วเรา มาทำขั้นตอนต่อไปเลยครับ นี่นะครับเราต้มปลาก็ สุกแล้วครับเดี๋ยว เราเอาเนื้อปลาแกะแกะเนื้อปลาออกก่อนเนาะ นะครับปลาเราก็สุกแล้วเนาะ ต้มมาสักกี่นาที สิบห้านาทีเนี่ย ปลานี่สุกไวเนาะ นี่ เอามาพักเนี่ยครับรอมันเย็นสักกำเนาะเรามา แกะจีนออก นี่ เรามาลาบเลยครับผม ขั้นตอนนี้เราแกะปลาเนาะ แกะมาเลย แกะจนหมดเลยนะครับ เราเอาไป ลาบอีกทีเนาะมันบอกละเอียด
เสียงแมวเสียงแมว แมวมาเยี่ยมเยียน นี่นะครับ มาดูขั้นตอนการลาบเลยครับ นี่นะครับกลับด้านเลย นี่เอาจีนออกมาเลยนะครับนี่ดูก้างดีๆนะครับ นี่นี่มีก้างมีก้าง นี่โอเคครับ
นะครับผม เราแกะปลามาแล้วเนาะ อันนี้ เอามาลาบต่อเลย
ละเอียดแล้วครับ นี่
นี่นะครับ แค่นี้ก็พอแล้วได้แล้ว เดี๋ยวเอาไปถ้ากวนหม้อมันนี่ละเอียดแล้ว นี่ ลาบ หมดเลยครับผม ดูขั้นตอนการปรุงเลยครับผมลาบก่อน นี่นะครับใส่น้ำมันไปเลย เปิดแก๊ส แล้วเรา คั่วพริกลาบเนาะ เมนูนี้นี่สูตรลุงสนิทคั่วพริกลาบก่อนนะครับ วันนี้ ปลาเยอะขอใส่สักสองกึ่งเถอะ แซ่บๆเลย นี่ ใส่ไปซอง แถมแหมกึ่งหนึ่ง โอเค นี่นะครับ เอาพริกลาบมาเจียวน้ำมันหน่อยเนาะ นี่ นี่ก็ได้แล้วครับ เดี๋ยว ได้กลิ่นมาละ สามบ้านละได้กลิ่นละ โอเคเลยครับปิดแก๊สเลย หอม จะจาม <laughs> นี่เอาโกนให้มันละเอียดครับนะครับ นี่ พริกลาบมาใส่เลย พริกลาบที่เอาไปเจียวมาเนาะ หอม ไปจามมาแล้วรอบแล้ว <laughs> อ่า นี่ครับ คนเลย นี่ วันนี้มี ข้าวคั่วตัวนะครับ ตะกี้ อัปเดตข้าวคั่วมาแล้ว นี่ ถ้ามัน เดี๋ยวเราก็ปรุงรสก็ได้ครับ นี่เข้าแล้ว กวนไปสักกำเนาะแล้วเรา ปรุงรสเลยครับ จามก่อนเดี๋ยวก่อน นี่นะครับเรามาปรุงรสก่อนเนาะ ใส่เกลือหน่อยนะครับ นี่ เอาละ เดี๋ยว เพิ่มเอาได้ถ้ามันจาง ผงนัวนะครับ นี่นี่ รสเด็ดรสเด็ด ใส่หน่อยนะครับ <laughs> กึ่งกึ่งเดียว นี่ วันนี้อัปเดตมีข้าวคั่วนะครับ ใส่ข้าวคั่วก็ได้ ใส่เลย หอม พอละ คนเลย นี่นะครับ สีสันน่ากินเลย เหนียวเลย มาละ กินข้าวคั่ว ลาบปลานิลสุกนะครับ สูตรลุงสนิทเนาะ นี่ หอม นี่เรียบร้อยแล้วครับเอาใส่ผักเลย ผักที่หั่นเตรียมไว้ตะกี้นะครับใส่หมดเลยครับ ต้นหอมผักชีเนาะ ผัก ผักกับปลานี่กึ่งกันนะครับ <laughs> นี่ หาละ สีสัน คนเลยครับ ใคร ชอบแบบมีน้ำน้อยๆก็เติมน้ำซุปได้นะครับน้ำที่เราต้มปลาตะกี้เนาะนี่ คนเลย นี่ปลาตัวเดียวนะครับใน คนคนคน โอ้โห กลิ่นมาเลยข้าวคั่ว พริกลาบ เดี๋ยวขอชิมก่อนนะครับ ชิมดูก่อนเนาะ นะครับนี่ลองมาชิมดูเนาะ แซ่บ เดี๋ยวมาตักใส่จานเลยครับนี่นะครับ หลังจากที่เราเสร็จแล้วเนาะ นี่ ตักใส่จานเลย เรามาชิมนะครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวเราโรยด้วย หอมแดงเจียวนะครับ นี่นะครับ หอมแดงเจียวเนาะ โรยเลย นี่เรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้วครับผมเมนูลาบปลานิลสุกนะครับ อันนี้เอามาต้มแล้วก็ลาบเนาะ สูตรลุงสนิทครับ เรามาจิ้มเนาะ ข้าวเหนียวแน่นๆเลย นี่เผ็ดแล้วนะ ลุงเขาพริกข้างใน มีน้ำซุปนะครับจะเอาต้มมาตะกี้เนาะใส่พริกลาบไป เหมาะเลย ง่ายๆนะครับลองมาทำกันดูเนาะ ของมัก โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด ซับสไครบ์ เนาะช่องลุงสนิทชัยภูมินะครับขอบคุณครับ
กำโอ้โอ้เลย เหมาะ ลาบปลานิล นี่นะครับ